สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะที่ยา วันนี้เนี่ยนะคะ เราก็เดินทางเข้ามาในป่านะ แล้วก็ เราก็จะมาหาปูหาปลาในลำธารนี่แหละนะ และวันนี้นะเราก็จะมานำเสนอความเชื่อด้านเวทมนต์อาคมนะ ซึ่งความเชื่อด้านเวทมนต์อาคมเนี่ยเป็นความเชื่อที่มีมาหลายพันปีแล้วนะ เป็นพันพันปีแล้วนะ แล้วก็ เดิมทีเนี่ยเป็นคาถาของนางยักษ์พันธุรัตน์ ซึ่งสอนให้กับลูกชายสุดที่รักนะคะ ก็คือ ท้าวสังหรือว่าเงาะป่านั่นเองนะคะ เวลาที่เราจะไปหาเนื้อหรือว่าปลาเนี่ยนะคะ ก็ให้ท่อง คาถานี้นะ3จบ แล้วก็กลั้นใจกระทืบเท้าลงดิน3ครั้งนะคะ แล้วก็ออกไปหาเนื้อหาปลาเนี่ยจะได้ดีเลยแหละ จะเป็นยังไงก็ไปติดตามรับชมเลยค่ะ ตรงไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าเราก็เดี๋ยวหาทำเลดีๆก่อนนะ ก็ลองดูนะว่าเราจะเรียกได้หรือเปล่า เอาตรงนี้เลยนะ เดี๋ยว ตรงนู้นก็จะเป็น บ่อนะก่อนที่เราจะไปหา เนื้อและปลานะคะ เราก็ จะสวดคาถา มนต์จินดามณีนะคะ3จบนะ แล้วก็ ตั้งนะโม3จบก่อน แล้วก็สวดคาถา3จบ แล้วก็ กระทืบเท้าลงดิน กั้นใจแล้วก็กระทืบเท้าลงดิน3ครั้งนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ทุกคนดูนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เป็นคาถาเรียกปลาแล้วก็เนื้อนะ อะยังมัจฉามหานะทิเย เอหิมะมะสะวาหึม อะยัง มัจฉา นะทิเย เอหิมะมะสะวาหึมอะยังมัจฉา มหานะทิเย เอหิมะมะสะวาหึม ก็ตอนนี้เนื้อแล้วก็ปลาเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นมาหาเรานะคะ แต่ว่าเราก็จะ มานั่งท่องมนต์อีก ต่อเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเนื้อและปลาเนี่ยเขาจะขึ้นมาหาเราเองนะ อะยังมัจฉา มหานะทิเย เอหิมะมะสะวาหึง อะยังมัจฉา มหานะทิเย เอหิมะมะ สะวาหึงอะยังมัจฉา มหานะทิเย เอหิมะมะ สะวาหึง เอ้าถุงอยู่ไหนอะจับใส่ถุงก่อน โอ้ย กุ้งก็มี ตัวนี้ตัวใหญ่เกินอะไม่กล้าจับ เฮ้ย ตัวนั้นหายไปไหนแล้วอะ ปู ทุกคนตัวนี้ไม่กล้าจับนะคะโอ้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หนีบหน่อยดิ หนีบฉันหน่อย หนีบสิเอ้าหนีบ เออนั่นแหละหนีบดิ ได้แล้วทุกคน ดู ปลาที่เราเรียกมานะคะก็จะเป็นปลาที่หมดอายุไขแล้วนะคะให้ทุกคนเนี่ยจดจำบทคาถานี้เอาไว้นะคะ จะได้ไม่สูญหายไปจากประเทศของเรานะคะเพราะว่าบรรพบุรุษของเราเนี่ยท่านก็ได้บันทึกตำรับตำรา มนต์คาถาพวกนี้นะเอาไว้ให้กับ ท่านที่สนใจนะคะเอาไว้ให้กับพวกเรานะคะได้ศึกษาเนาะก็เป็นความเชื่อด้าน เวทมนต์คาถานะคะ ตอนนี้จะย่างปูกินก่อน แบบนี้เลย สดสดร้อนๆ ดูใกล้ๆหน่อย ร้อนสุดๆเลยตอนเนี้ย จะไหม้ทั้งคนทั้งโทรศัพท์แล้วนะปูไหม้ไม่พอ พอแล้วนะ เท่านี้ก็พอละ โอ้ร้อน หนีดีกว่า ปูของเราก็สุกดีแล้วจ้ะ ชิมกัน กลิ่นหอม กลิ่นหอมสุดๆเลยอะ แล้วก็รสชาติมันจะมันๆอะ รสชาติหวานมาก หวานมัน สุดๆ เราชอบกินปูมากเลยนะทุกคน เพราะว่ารสชาติเขาจะหวานมัน ตรงนี้เป็นขี้มันหรือเปล่า ขม อันนี้เป็นขี้ปูนะ รสชาติมันจะขม แต่ว่าอร่อยดี ถ้าใครชอบกินของขมนะ มันปู เนื้อมันว่าหวานแล้วนะ ตรงมันตรงเนี้ย หวานมันอร่อยมาก อร่อยกว่าเนื้ออีก ตรงไอ้สีเหลืองๆอ่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอความสุขความเจริญนะคะ จงมีแก่ผู้ที่รับชมรับฟังทุกๆท่านเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ